กินแล้วมาเล่าคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปกินข้าวต้มร้านเก่าแก่แถวเจริญนครฝั่งธนชื่อว่าร้านโชคดีอยู่ริมถนนเจริญนครเลยอยากให้ทุกคน save คลิปนี้เก็บไว้จริงๆ อยู่ไม่ไกลจากไอคอนสยามแวะมาได้ ดูรูปจาก Google Map น่ากินจริงๆ ว่าแล้วก็ไปกันเลยฮะ ขับรถมาเลย ถึงแล้วนะฮะร้านโชคดีร้านเขาก็เป็นตึกแถวแบบนี้อยู่ริมถนนเจริญนครเลยนะคือผมมากินครั้งแรกแต่ 20 ปีก่อนมันก็เก่าแบบนี้แหละว่าร้านเก่าแต่รสชาติเก่าเผื่อใครมาไม่ถูกนะฮะตรงนั้นจะเป็นเจริญนคร 40 แล้วฝั่งตรงข้ามก็เป็นร้านนี้เลยร้านโชคดีป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันเลยว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง เข้ามาบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะมีครัวครึ่งหนึ่งนะฮะแล้วก็เป็นที่นั่งกินน่าจะมีโต๊ะอยู่ประมาณสัก8โต๊ะนะฮะด้านหน้าร้านเขาก็โชว์วัตถุดิบนะฮะก็มีทั้งหมูกรอบมีกุนเชียงมีปลาสลิดอะไรประมาณนี้ซึ่งมันก็จะมีวัตถุดิบหลักหรือวัตถุดิบประจำฤดูกาลแล้วเขาก็จะมีอาหารประเภทที่ทำแล้วก็ตักขึ้นมากินได้เลยก็มีพวกหน่อไม้มีพวกปลาพวกอะไรแบบนี้ก็มีร้านนี้เขาเปิด 11 โมงถึง 4 ทุ่มถามว่าปิดวันไหนลองอ่านดูนะ บอกว่าหยุดแล้วแต่ใจเอ้ามีแบบนี้ด้วยร้านจะดูเก่าแต่เขามีใบ cer รับรองนะบรรยากาศร้านก็เป็นประมาณนี้เลยนะฮะก็เป็นแบบตึกแถวบรรยากาศเก่าๆหน่อยมาเจอนี่ป้ายบอกว่าอย่าข้ามเส้นแม่ครัวจะทำงานเขาก็มีเมนูแนะนำ